เป็นจังใดแน่พี่น้องสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่บอสโจกำลังสิเฮ็ดขึ้นกำลังสิสร้างขึ้นนี้นะคะหรือจะเป็นตามที่อุ๋งอิ๋งพูดจริงๆพี่น้องที่น้องบอกว่าน้องสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านนะคะแต่ว่า สำหรับคำว่าสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านหลายๆคนก็คือสิบ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะว่า อุ๋งอิ๋งน้องสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านนำสิ่งใดนำอันใด นะคะแล้วก็นี่ล่ะพี่น้องบอสโจเพิ่นก็ว่าสิมีการเฮ็ดหนังขึ้นมานะคะซึ่งสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าคายอ้อคำว่าคายอ้อพี่น้องแค่ฟังชื่อกะขนลุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะความหมายนี่แบบเอิ้นว่า ชวนให้เฮาแบบขนลุกนะคะเอิ้นว่าจะมีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก่อนสิเข้าสู่เนื้อหาพี่น้องจำได้บ่คะก่อนหน้านี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ได้บอกไว้นะคะว่าน้องสิพาพ่อโจรวยน้องสิพาพ่อโจดังเฮาก็ได้เห็นมาแล้วพี่น้องแล้วคำหนึ่งที่น้องเว้าอีกนะคะว่าน้องสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านตอนนี้ก็บ่รู้ละค่ะว่าบอสโจเพิ่นจับละไปพันล้านนะคะเฮาก็บ่ได้เห็นในรูปแบบอ่าเป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเกิดกับภาพยนตร์เรื่องนี้แหละค่ะพี่น้องก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าพันล้านจะเกิดขึ้นจริงๆไหมเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอาจสิเกิดขึ้นกับอย่างอื่นก็ต้องมารอเบิ่งกันหรือว่าอาจสิแบบมาในรูปแบบเอิ้นว่า สะสมไปเรื่อยๆจนถึงพันล้านหรือเปล่านะคะนั่นล่ะพี่น้องก็เชื่อว่าแต่ละคำบอกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะสิเกิดขึ้นสิเป็นจริงเสมอเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็มาในฝั่งของทางด้านบอสโจยมนินทร์เนาะพี่น้องเนาะก็นานี้นะคะ กะเอิ้นว่ามีปัญหานะคะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้กำกับพี่น้องสำหรับผู้กำกับคนเก่าเอิ้นว่าเพิ่นได้มีการเบิกเงินไปพี่น้อง เบิกเงินไปสองล้านหนึ่งแสนบาท แต่ว่าบทนี่ยังบ่ทันได้เห็นพี่น้องสำหรับทางด้าน บอสโจยมนินทร์นะคะจังใดจังใดก็ต้องหาผู้กำกับคนใหม่แม่นบ่คะพี่น้องรับรองเลยนะคะว่าไม่กลับไปเอาคนเก่าอย่างแน่นอนนะคะออกมาพูดคักขนาดนี้ นะคะรับรองว่าเพิ่นบ่กลับไปเอาคนเก่าอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้พี่น้องเพิ่นเคยได้มีการออกมาโพสต์อยู่เที่ยหนึ่งนะคะว่า ได้มีการทาบทามทางด้านผู้กำกับต้องเตนะคะผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะคะหลายคนก็คือสิพากันรู้จักดีกับทีมงาน อ่าเซียนหรั่งบ่พี่น้องนะคะนั่นละหลายๆคนก็คือสิพากันรู้จักดีนะคะทางด้านบอสโจเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้พี่น้องว่า อยากได้ทางด้านผู้กำกับต้องเตนะคะมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะอยากสิให้แบบ เอิ้นว่ามาซอยกันประมาณนี้พี่น้องให้แบบหนังของคนอีสานยิ่งใหญ่ประมาณนี้ล่ะค่ะนะคะก่อนหน้านี้ทางด้านผู้กำกับต้องเตเพิ่นกะได้เอิ้นว่า มีฉายาได้พี่น้องมีฉายาเป็นผู้กำกับที่แบบทั้งเล่นเองทั้งแบบ คิดเองถือว่าสุดยอดแฮงแล้วก็อ่าเห็นบ่พี่น้องภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อบ่พี่น้องเอิ้นว่า รายได้นี่ทะลุมากๆนะคะแล้วก็สำหรับบอสโจก็ได้มีการทาบทามทางด้านต้องเตไปนะคะแต่ว่าก็บ่รู้ล่ะค่ะว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องแล้วแต่ทางด้านผู้กำกับต้องเตนำว่าเพิ่นสิว่างบ่หรือว่าติดธุระอิหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่สามารถที่สิแบบว่าไปบังคับเพิ่นได้พี่น้องแต่ว่าล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านบอสโจเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะบอกเลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนมีลุ้นนะคะบอสโจได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าวันนี้ผมยิ้มได้ มีความหวังและมีพลังที่จะสู้ต่อกับสิ่งที่ผมตั้งใจทำหวังว่าฟ้าคงดลบันดาลส่งคนที่ใช่จริงๆมาร่วมสร้างหนังเลือกคนหนังเลือกผู้กำกับแฮชแท็กคายอ้อเดี๋ยวอีกไม่เกินวันสองวันคงได้เปิดรายชื่อผู้กำกับคนใหม่และทีมงานที่จะมาสร้างโปรเจกต์นี้ครับพันนาพี่น้องเป็นจังใดหลังจากที่ทางด้านบอสโจได้มีการออกมาโพสต์ลักษณะแบบนี้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะพากันลุ้นในบัดนี้นะคะว่าจะเป็นใครจะเป็นทางด้านผู้กำกับต้องเตที่ทางด้านบอสโจได้มีการทาบทามไว้หรือเปล่าหรือจะเป็นคนอื่นหรือจะเป็นใครนะคะแต่ว่า เพิ่นกะ ได้มีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้อีกอยู่พี่น้องนะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่า หลายๆคนอาจจะรู้แล้วล่ะนะคะนี่กรณีเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าหลังจากที่ผมแย้มแย้มชื่อผู้กำกับคนใหม่ เอฟ ซี สาวน้อยต่างแดน ดีใจประทับใจเหมาหนังมาสองคนคนละ อ่าคนละรอบรวมเป็นสองรอบกับภาพยนตร์คายอ้อเดี๋ยวตื่นมาจะโพสต์ขอบคุณครับพนะพี่น้อง ยังมีอ่าโพสต์ก่อนหน้านี้อีกด้วยค่ะพี่น้องยังมีโพสต์ก่อนหน้านี้อีกนี่เพิ่นบอกว่าแค่ชื่อผู้กำกับและผู้ช่วยผู้กำกับแฮชแท็กคายอ้อคนทั่วประเทศรู้จักกับผลงานที่ยิ่งใหญ่แฮชแท็กขนลุกพันนะพี่น้อง หรือคำว่าขนลุกนี่ สิเป็น สิเป็นเอิ้นว่าอ่ แบบว่าผู้กำกับคนนี้มักเฮ็ดภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องขนลุก เกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับบ่พี่น้องนะคะ อาจจะเป็นไปได้ก็มีโอกาสหลายคนพี่น้องมีโอกาสหลายคน ทางด้านผู้กำกับต้องเตก็มีโอกาสเด้นะคะ ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดจังซี่พี่น้อง แล้วก็อีกหลายๆเรื่อง เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดแน่พี่น้องนะคะ แต่ว่านะคะแต่ว่าได้เห็นนะคะได้เห็นทางด้านอ่าบอสโจเพิ่นได้มีการแชร์อ่าแชร์คลิปคลิปหนึ่งออกมานะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้หลายๆคนก็คือสิแบบชัดเจนขึ้นมาอีกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟัง
หนุ่มโจเนี่ยเขาบอกว่าทีมที่เขาจะมาทำแทนอันใหม่เนี่ย
อืม อ่า
ขอบอกเลยว่า
ทีเด็ด
เด็ด
ตัวจริง
เออ
อ่า
ทีมที่มาทำเนี่ย
เป็นทีมไหน
เป็นทีมที่เคยทำหนังไทยได้รายได้เกือบห้าร้อยล้าน
โอ
เกือบห้าร้อยล้านเลยพี่น้อง
้ทะลุร้อยล้านไปไกลแล้วเลยด้วย
ใช่ถูกต้องเขา
ใช่เขาเพราะเรื่องนี้เขาจริงๆเขาใช้ตังค์นะ
เขาใช้ตังค์ประมาณประมาณยี่สิบ
พอสมควรนะ ถือว่าเยอะสำหรับการทำหนังยุคนี้
ชัดเจนแล้วว่าค่ะพี่น้อง ผู้กำกับคนนี้ทำรายได้เกือบห้าร้อยล้าน สิมีผู้ใดอีกนะคะ จะมีใครอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพี่น้องนะคะ แต่ว่ามีผู้หนึ่งได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์บอสโจนะคะ ซึ่งทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะพากันแห่คอมเมนต์รัวๆพี่น้องนะคะก็บ่คิดว่าสิแม่นอีหลีหรือจะใช่จริงๆพี่น้อง ทางด้านท็อปสราวุธพลอยประดับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันรู้จักเพิ่นดีพี่น้อง เพิ่นได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์บอสโจว่าทอยอนะคะ แล้วทอทงกับย่อยักษ์สิมีอีหยังอื่นไกลพี่น้องกับธี่หยดนั่นตัวนะคะคำว่าธี่หยดนี่คือว่าธี่หยดนี่คือว่า ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดจะมากำกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะกะคิดว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะพี่น้องในตอนนี้ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดแน่นะคะกะลองพิมพ์เข้ามาเบิงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องกะเชื่อว่าอ่าภาพยนตร์เรื่องนี้สิเฮ็ดรายได้สุดฮอตสุดปังอย่างแน่นอนก็ต้องมารอเบิงรอติดตามเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องหนังเลือกผู้กำกับคือจังบอสโจเพิ่นว่าอีหลีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะคำว่าสวัสดีค่ะ